บทที่ 200 แขกแปลกหน้า หลังจากระบายความโกรธแล้วราชาปีศาจหมีดำก็รู้สึกดีขึ้น อย่างไรก็ตามเขายังกังวลว่าหวังหอมั่งจะจับตัวเขาไว้ ดังนั้นเขาจึงหนีไปเร็วยิ่งขึ้น เขาตัดสินใจแล้ว ก่อนที่เขาจะแข็งแกร่งพอเขาจะไม่กลับมาอีก อัศเจรีอัศเจรี ครั้งต่อไปที่เขากลับมาเขาจะตอบแทน ความเมตตาของแวงมังอย่างแน่นอนและทุบตีเขาให้เละเทะ ในเวลาเดียวกันแวงมังได้ยินเสียงคำรามของราชาปีศาจหมีดำ เขารู้สึกพูดไม่ออกเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ยอมลาออกจากการสูญเสียของเขา อย่างไรก็ตามแวงมังไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้ไม่มีทางที่ราชาปีศาจหมีดำจะสามารถตามทันความแข็งแกร่งของเขาได้ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเมื่อท้องฟ้าแจ่มใสวังหมางก็กลับไปยังดินแดนของเขาแล้ว เขารีบกลับไปที่ถ้ำทันทีเนื่องจากเขาแทบรอไม่ไหวที่จะพัฒนา เครื่องหมาย100 เมตรที่รอคอย เริ่มต้นวิวัฒนาการ ติ๊ง หากมูลค่าวิวัฒนาการ 5 ล้านสำเร็จแล้ว วิวัฒนาการเริ่มต้น หลังจากนั้นไม่นานหวังหอมั่งก็หมดสติไปเป็นเวลา2 ชั่วโมง เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ตรวจดูความยาวของเขาอย่างระมัดระวัง และคิดว่าเขาเข้าเป้าแล้ว นอกจากนี้เขาแหลมทั้งสองของเขายังยาวขึ้นอีกครั้ง และยาวมากกว่า 8 เมตร ระบบ แสดงข้อมูลสถานะของฉัน พิธีกร วังหมาง ประเภท งูหลามกระทิงเปลวไฟสีดำ สถานะ ผู้ใหญ่ การเพาะปลูก 4,700 ปี ร่างกาย ยาว 100 เมตร กว้าง 8.3 เมตร หนัก 130,000 กิโลกรัม ความแข็งแกร่งการต่อสู้ แรงกัด 130,000 กิโลกรัม ความเร็ว 96 กิโลเมตร ชั่วโมง ทักษะ การพัวพันความตาย พิษกัดกร่อน การอำพรางผิวหนัง ตัวถังเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสูง การหายใจใต้น้ำ ความโกรธแค้นกระหายเลือด การข่มขู่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน การหดตัวด้วยความปรารถนา พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ เปลวไฟสีดำที่ร่วงหล่น การฟื้นฟู โดเมนหนักน้ำลึกลับ โพรงดิน ปีก พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล การ์ดวิวัฒนาการ 90% x1 การ์ดวิวัฒนาการ 80% อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรี x1 วงล้อแห่งโชคลาภที่กำหนด x2 กาชาขั้นสูง x1 กาชาระดับกลาง x3 วงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่ม x2 หีบสมบัติทองคำ x1 คู่มือฝ่ามือเหล็ก ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 66 สูงกว่าค่าเฉลี่ย มูลค่าวิวัฒนาการ เศษ 18 ล้านส่วน 10 ล้าน หวังหมางพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ร่างกายของเขาเติบโตขึ้นเป็น100 เมตรจริงๆ น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า 30 ตัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้หวังหอมั่งประหลาดใจก็คือความกว้างของร่างกายของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นในระหว่างการวิวัฒนาการนี้ นี่เป็นสิ่งที่เกินความคาดหวังของแวงมังเล็กน้อย เขาอ้วนเกินไปหรือเปล่า จากนั้นเขาก็ตระหนักว่าความเร็วของเขาเพิ่มขึ้น หวังหอมั่งตระหนักถึงปัญหาทันที เป็นเพราะเขาอ้วนนิดหน่อยจึงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วใช่ไหม โชคดีที่ระบบไม่ได้เพิ่มความกว้างของเขา ดังนั้นในที่สุดเขาก็รู้สาเหตุ ค่าสถานะความเร็วนิ่งของเขาน่าจะสัมพันธ์กับความกว้างของร่างกายของเขามากที่สุด มองในแง่ดีเขามีค่าวิวัฒนาการมากพอที่จะพัฒนาอีกครั้ง แต่เลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้นร่างกายของเขาใหญ่พอเหมือนเดิม และความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือน้ำหนักอีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับพลังศักดิ์สิทธิ์ ทักษะและความแข็งแกร่งที่ครอบคลุม สิ่งสำคัญอันดับแรกในการกลับมาที่นี่คือการสะสมกำลังให้เพียงพอเพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเสียงควายก็ดังมาจากนอกถ้ำฝ่าบาท พระราชบิดาขอเข้าเฝ้า หลังจากได้ยินสิ่งนี้หวังหมางก็ตกตะลึง ทำไมพ่อของเขาถึงมาที่นี่ คำถามนับไม่ถ้วนผุดขึ้นมาในใจของเขาขณะที่เขารีบพูดว่า เข้าใจแล้วฉันจะออกมาทันที ทันทีที่เขาพูดจบหวังหอม่างก็กลายเป็นงูเหลือมยาว8 เมตร และคลานออกจากถ้ำอย่างช้าๆ หลังจากนั้นไม่นานแวงมังก็เห็นว่าพ่อของเขากำลังรออยู่กับชายหนุ่มอ้วนคนหนึ่ง อ้วนคนนี้คือใคร เขาไม่รู้จักบุคคลนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามแวงมังเชื่อว่าพ่อของเขาจะไม่พาคนแปลกหน้ามาพบเขาโดยไม่มีเหตุผล เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอม่างก็ขยับตัวและปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา เขากำลังจะพูดแต่ในขณะนี้เด็กอ้วนคุกเข่าลงบนพื้นด้วยความเคารพและพูดกับแวงมัง สวัสดีจักรพรรดิปีศาจ จุดจุดจุดหลังจากได้ยินสิ่งนี้แวงมังก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ ไอ้บ้า วันนี้เขาเพิ่งใช้ชื่อเล่นนี้ เจ้าอ้วนตัวน้อยรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ถึงกระนั้นแวงมังก็พยักหน้าอย่างไม่แยแส จากนั้นเขาก็หันไปมองพ่อของเขาด้วยความสับสน ในขณะนี้พ่อของเขามองไปรอบๆอย่างประหม่าและกระซิบว่าลูกเอ๋ยบอกให้ลูกน้องของเจ้าออกไป เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอม่างก็ตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และหลังจากได้รับคำแนะนำแล้วราชาปีศาจควายน้ำก็จากไป พ่อเข้าไปคุยกันเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เฒ่าหวังก็ไม่ปฏิเสธและเดินตามหวังหมางเข้าไปในถ้ำ เด็กอ้วนเดินตามหลังเขาไปโดยธรรมชาติ หลังจากเข้าไปในถ้ำแล้วหวังหอม่างมองดูพ่อขี้โมโหของเขาแล้วถามว่าพ่อเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงดูลึกลับขนาดนี้ จุดจุดจุดในขณะนี้ผู้เฒ่าหวังชี้นิ้วไปทางเจ้าอ้วนตัวน้อยซึ่งรีบพยักหน้า ในขณะนี้เขากำลังมองไปที่วังหมางอย่างประหม่าจากนั้นเขาพูดอย่างระมัดระวังและกังวลว่าจักรพรรดิปีศาจเจ้าอาจจะไม่รู้แต่ในอนาคตอันใกล้นี้เจ้าจะครองภูมิภาคและสร้างแรงบันดาลใจที่น่าเกรงขามอย่างหาที่เปรียบมิได้ อย่างไรก็ตามท่านจักรพรรดิปีศาจท้ายที่สุดแล้วคุณยังไม่สามารถหนีความตายได้ บทที่201การกลับชาติมาเกิด วังหมางตกตะลึงไปชั่วขณะ สิ่งแรกที่ผู้ชายคนนี้ทำคือประกาศความตายของเขาเหรอ เขาคิดว่าเขาเป็นใคร เขาสามารถทำนายอนาคตได้หรือไม่ อัศเจรีอัศเจรี หวังหอมากไม่พอใจอย่างมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรพ่อของเขามีเหตุผลอย่างแน่นอนที่จะพาเจ้าอ้วนตัวน้อยมาที่นี่ หวังหอมากระงับความโกรธของเขาและพูดว่าเจ้าอ้วนเจ้ากินอะไรก็ได้ที่ต้องการแต่เจ้าไม่สามารถพูดอะไรก็ได้ ไม่เช่นนั้นคุณอาจได้เรียนรู้ถึงผลขององค์การพูดอย่างไร้ความคิดในวันนี้ หลังจากได้ยินคำพูดของหวังหอมากเจ้าอ้วนตัวน้อยก็ตัวสั่นด้วยความกลัว ใบหน้าอวบอ้วนของเขาเต็มไปด้วยความคับข้องใจในขณะที่เขาพูดว่าฉันรู้ว่าคุณจะไม่เชื่อฉันจักรพรรดิปีศาจแต่ทุกสิ่งที่ฉันพูดนั้นเป็นความจริง ท่านจักรพรรดิปีศาจเจ้าจะต้องตายจริงๆ เมื่อได้ยินคำสาปเจ้าอ้วนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหวังหอม่างก็โกรธจัด ดวงตางูที่ลึกและเย็นชาของเขาค่อยๆเผยให้เห็นเจตนาฆ่า ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้เจ้าอ้วนตัวน้อยกลัวทันที และเขาก็รีบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังผู้เฒ่าหวัง ในขณะนี้ผู้เฒ่าหวังจ้องมองไปที่หวังหอม่างและตำหนิให้เขาเสร็จซะ เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหอม่างก็ยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้และพูดอย่างเย็นชา พูดสิ คุณต้องมีหลักฐานอะไรพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง แล้วเหตุใดคุณถึงบอกว่าฉันจะตายในอนาคต หลังจากได้ยินคำพูดของหวังหอม่างเจ้าอ้วนตัวน้อยก็พูดอย่างขมขื่นจักรพรรดิปีศาจฉันเกรงว่าคุณจะไม่เชื่อฉัน ท่านจักรพรรดิปีศาจท่านเชื่อเรื่องการมีอยู่ของผู้กลับชาติมาเกิดหรือไม่ เมื่อได้ยินดังนั้นหวังหมางก็เงียบไป เขาไม่ใช่ผู้กลับชาติมาเกิดใช่ไหม อย่างไรก็ตามวังหมางแตกต่างออกไป คนอื่นๆเกิดใหม่ในอดีตและเดินทางผ่านโลกอื่น แต่วังหมางได้เกิดใหม่เป็นงูเหลือม ถึงกระนั้นเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาเป็นคนที่เกิดใหม่เช่นกัน วังหมางอยากรู้อยากเห็น เจ้าอ้วนตัวน้อยนี้สามารถกลับชาติมาเกิดได้หรือไม่ เมื่อเห็นว่าเขายืนกรานเกี่ยวกับชะตากรรมของหวังหมาง เขามาจากอนาคตหรือเปล่า หวังหอมั่งค่อยๆหันไปมองพ่อของเขา เมื่อเห็นการจ้องมองของลูกชายพ่อของแวงมังก็พยักหน้าช้าๆและพูดว่าลูกเอ๋ยเจ้าอ้วนตัวน้อยนี้กำลังพูดความจริง เขามาหาฉันเมื่อเดือนที่แล้วและบอกฉันว่าในอนาคตอันใกล้นี้ คุณจะสร้างพายุในไวท์เอ็มไพร์ ตอนแรกฉันไม่เชื่อแต่ฉันเห็นมันในข่าวหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากได้ยินคำพูดของพ่อของเขา แม้แต่แวงมังก็ไม่สามารถซ่อนความไม่เชื่อของเขาได้ เป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้ได้เกิดใหม่จริงๆ หวังหมางพยักหน้าอย่างไม่แยแส บอกฉันหน่อยสิว่าคุณเกิดใหม่เมื่อไหร่ ก่อนเกิดใหม่คุณมีชีวิตแบบไหน โลกกำลังเผชิญกับภัยพิบัติอะไร เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจ้าอ้วนตัวน้อยก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า ก่อนที่ฉันจะเกิดใหม่โลกก็เต็มไปด้วยปีศาจอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากฉันอ่อนแอมากฉันจึงไม่ได้รับข้อมูลมากนัก ฉันมาจากจังหวัดนี้และไม่เคยออกไปไหนจนตาย หลังจากวันสิ้นโลก เมืองลี้ภัยทุกประเภทได้ถูกสร้างขึ้น เมืองลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดคือ1ใน9เมืองลี้ภัยที่สร้างโดยพ่อของคุณ จักรพรรดิปีศาจ เมืองลี้ภัยแห่งนี้อาศัยความแข็งแกร่งของคุณเพื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในช่วงวันสิ้นโลก นอกเหนือจากเมืองลี้ภัยทั้ง9แห่งแล้ว ยังมีเขตหลบภัยขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีค่ายของตัวเองและครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ เมื่อมาถึงจุดนี้เจ้าอ้วนตัวน้อยก็สั่นเทาและพูดด้วยความกลัวว่า ก่อนที่ฉันจะเกิดใหม่เมื่อวันโลกาวินาศมาถึงฉันยังคงเล่นเกมอยู่ในหอพักของโรงเรียน ต่อมาผู้คนเริ่มไออย่างบ้าคลั่งโดยไม่มีเหตุผลไปทั่วโลก และจากนั้นผู้ติดเชื้อทั้งหมดก็กลายเป็นซอมบี้ ทำให้โลกตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ฉันซ่อนตัวอยู่ในเมืองมาครึ่งปีแล้ว ภายใต้การปกครองของคุณจักรพรรดิปีศาจในที่สุดจังหวัดนี้ก็กลายเป็น1ใน9เมืองลี้ภัย หวังหมางยังคงสงสัย เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เด็กคนนี้พูดจะเป็นเรื่องจริง หวังหอมั่งถามช้าๆ แล้วบอกฉันทีในที่สุดฉันก็ตายได้อย่างไร เมื่อได้ยินสิ่งนี้แม้แต่ผู้เฒ่าหวังก็ฟังอย่างระมัดระวัง เมื่อเผชิญกับคำถามของแวงมังเจ้าอ้วนตัวน้อยก็ตอบอย่างระมัดระวังว่าจักรพรรดิปีศาจคุณเสียชีวิตด้วยน้ำมือของผู้เชี่ยวชาญในรายชื่อผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหมางก็ตกตะลึง นั่นคืออะไร รายชื่อผู้เชี่ยวชาญอันดับโลก ใช่แล้วท่านจักรพรรดิปีศาจ เจ้าอ้วนรีบพยักหน้า จุดจุดจุด ผู้เชี่ยวชาญที่ฆ่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคของมนุษย์ ฉันได้ยินมาว่านามสกุลของเขาคือหลิว แต่ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงนะ ฉันเป็นเพียงลูกน้องตัวน้อยในเมืองหลบภัยของจักรพรรดิปีศาจ หลังจากฟังคำพูดของเด็กแล้วหวังหมางก็พยักหน้าอีกครั้งแล้วถามว่า แล้วหลังจากที่เจ้าเกิดใหม่ทำไมเจ้าไม่คิดหาทางคว้าโอกาสนี้ไว้ล่ะ มาที่นี่ทำไมบอกฉันเรื่องนี้ คุณอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำถามของหวังหอม่างเจ้าอ้วนตัวน้อยก็พูดอย่างขมขื่น ฉันก็อยากจะทำเหมือนกัน แต่ความแข็งแกร่งของฉันไม่อนุญาต ฉันก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งฉันไม่มีอำนาจหรืออิทธิพลใดๆแม้ว่าฉันจะได้เปรียบโดยกำเนิดในการเกิดใหม่ แต่ฉันก็ไม่สามารถคว้าโอกาสสำคัญใดๆที่ฉันรู้ได้ ฉันสามารถใช้ประโยชน์จากความรู้เกี่ยวกับอนาคตของฉันสำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆบางอย่างได้แต่ฉันไม่รู้อะไรเลยและเหตุการณ์สำคัญทั้งหมดก็อยู่นอกเหนือการควบคุมและความสามารถของฉัน ท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์จะอ่อนแอในอนาคต และเผ่าพันธุ์ปีศาจจะกลายเป็นเจ้าเหนือหัวที่ไม่มีปัญหา ถ้าฉันมีความสามารถฉันคงจะแข็งแกร่งขึ้นมานานแล้ว เมื่อมาถึงจุดนี้เจ้าอ้วนตัวน้อยก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนไม่ว่าเมื่อไหร่ความแข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความจริงของโลกนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง จุดจุดจุดเพราะฉะนั้นฉันจึงต้องค้นหาบุคคลหรือฝ่ายที่มีอำนาจเพื่อเป็นพันธมิตรด้วย เนื่องจากฉันไม่เคยออกจากจังหวัดนี้มาก่อน และฉันก็คุ้นเคยกับเมืองลี้ภัยของคุณ จักรพรรดิปีศาจคุณคือตัวเลือกที่ดีที่สุด หลังจากฟังคำพูดของเด็กคนนี้แล้ว หวังหมางก็ครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่นาน คำพูดของเจ้าอ้วนตัวน้อยนี้ไม่มีอะไรผิดจริงๆ อย่างไรก็ตามแวงมังยังไม่แน่ใจว่าเด็กคนนี้กลับชาติมาเกิดจริง ๆ หรือไม่ การยืนยันตัวตนของคนหลังมีความสำคัญอย่างยิ่งหากเขาต้องพึ่งพาเขา ในขณะนี้พ่อของเขาและเจ้าอ้วนตัวน้อยกำลังรอให้หวังหอมั่งตัดสินใจ ขณะที่หวังหมางกำลังลังเลเสียงของระบบก็ดังก้องอยู่ในใจของเขา ตรวจพบสถานการณ์ปัจจุบันของ host host จะได้รับตัวเลือกภารกิจดังต่อไปนี้ ภารกิจที่ 1 ปฏิเสธความจงรักภักดีของเจ้าอ้วนตัวน้อยที่กลับชาติมาเกิด ปฏิเสธเขาอย่างรุนแรง เวลาภารกิจจนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 100,000 หน่วยกาชาเริ่มต้น x1 ภารกิจที่ 2 ยอมรับความจงรักภักดีของเจ้าอ้วนตัวน้อยที่กลับชาติมาเกิด ยอมรับเขาอย่างไม่เต็มใจ เวลาภารกิจจนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 500,000 กาชาระดับกลาง x1 ภารกิจที่ 2 ยอมรับความจงรักภักดีของเจ้าอ้วนตัวน้อยที่กลับชาติมาเกิด เอาชนะเขาให้ได้อย่างสมบูรณ์ เวลาภารกิจจนกว่าจะเสร็จสิ้น รางวัลภารกิจ มูลค่าวิวัฒนาการ 1 ล้าน โชคบวก 6 บทที่ 202 เหลือไปสู่อนาคต หลังจากเห็นตัวเลือกภารกิจแล้ววังหมางก็ตกตะลึง แม้ว่าเขาจะพบว่ามันไม่น่าเชื่อ แต่ภารกิจของระบบดูเหมือนจะยืนยันว่าเจ้าอ้วนตัวน้อยเป็นผู้กลับชาติมาเกิด ไอ้บ้า มันเป็นเรื่องจริง หวังหอมั่งรู้สึกหนาวสั่นไปตามกระดูกสันหลังของเขาทันที เพราะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของเขา อย่างไรก็ตามเขาก็ยังพบว่ามันยากที่จะเชื่อ อย่างน้อยเขาควรจะสามารถหลบหนีได้ถ้าเขาไม่สามารถชนะได้ นอกจากนี้การเติบโตของเขายังได้รับความช่วยเหลือจากระบบอีกด้วย จะมีใครแข็งแกร่งกว่าเขาจริงๆเหรอ หลิว คนนี้เป็นใคร เนื่องจากตอนนี้เขารู้แล้วว่าบุคคลนี้สามารถฆ่าเขาได้ นั่นหมายความว่าเขาสามารถพยายามกำจัดบุคคลนี้ล่วงหน้าได้หรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วนอกเหนือจากอำนาจทางทหารแล้วมนุษย์ไม่สามารถคุกคามแวงมังได้จริงๆ จากนั้นอีกครั้งเขานึกถึงการต่อสู้ของเขากับผู้ฝึกฝนคนนั้น เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งจึงตัดสินใจ ดูเหมือนนะว่าเขาจะต้องรับเจ้าอ้วนตัวน้อยนี้เข้าไป ระบบฉันเลือกภารกิจที่ 3 ติง host ได้เลือกตัวเลือกภารกิจสำเร็จแล้ว กรุณาทำภารกิจให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อรับรางวัล หวังหมางรู้ว่าเขาต้องเอาชนะเด็กคนนี้ให้ได้ เขาพยักหน้าช้าๆ เอาละเจ้าอ้วนตัวน้อยคุณค่อนข้างฉลาดที่ค้นพบเส้นทางที่เป็นไปได้สำหรับการพัฒนาของคุณ มีอะไรที่คุณต้องการไหม ฉันควรขอให้พ่อช่วยไหม เมื่อได้ยินคำพูดของหวังหมางเจ้าอ้วนตัวน้อยก็ดีใจมาก เขารู้ว่าหวังหมางเลือกที่จะเชื่อเขาและยอมรับความจงรักภักดีของเขา เจ้าอ้วนตัวน้อยพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย ขอบคุณจักรพรรดิปีศาจ ฉันไม่ต้องการอะไรเลยฉันแค่ต้องการเงินเพื่อสนุกกับตัวเองก่อนวันสิ้นโลก เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวังหมางก็พูดไม่ออกมันเป็นอย่างนั้นเหรอ อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องดีที่สิ่งต่างๆง่ายดายเช่นนี้ ดังนั้นแวงมังจึงยิ้มและพยักหน้า พ่อของฉันจะสนองความต้องการของคุณ แวงมังพยักหน้าให้พ่อของเขาซึ่งเข้าใจการตัดสินใจของลูกชายโดยธรรมชาติ ผู้เฒ่าหวางเหมาะสมกว่ามากในการติดต่อกับมนุษย์คนอื่นๆ เจ้าอ้วนมีอะไรให้ลูกชายของฉันใส่ใจบ้างไหม หวังหอมั่งและเจ้าอ้วนตัวน้อยต่างก็ผงะไป จากนั้นวังหมางก็มองดูเจ้าอ้วนตัวน้อย จากนั้นราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเจ้าอ้วนตัวน้อยก็พูดอย่างตื่นเต้นว่า จักรพรรดิปีศาจเจ้าควรจะคว้า World Card การมี World Card เทียบเท่ากับการมีทรัพยากรจำนวนมหาศาล และจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นมาก เมื่อวันสิ้นโลกมาถึงโลกทั้งใบก็จะเป็นอัมพาตจากความสับสนวุ่นวาย เมื่อถึงเวลานั้นอาหารจะขาดแคลนอย่างมาก อย่างไรก็ตามการ์ดโลกนั้นเทียบเท่ากับประตูที่อนุญาตให้เราเข้าสู่อีกโลกหนึ่งได้ ด้วยสิ่งนี้คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องเสบียงอีกต่อไป ดังนั้นหาก World Card ปรากฏขึ้นคุณต้องต่อสู้เพื่อมันยิ่งมากก็ยิ่งดี นอกเหนือจากนั้นท่านจักรพรรดิปีศาจคุณแค่ต้องระวังผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์นามสกุลหลิว เมื่อได้ยินสิ่งนี้แวงมังก็พยักหน้าและพูดว่าคุณรู้ไหมว่าผู้เชี่ยวชาญคนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เห็นได้ชัดว่าแวงมังต้องการที่จะกำจัดภัยคุกคามตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ตามด้วยความผิดหวังของแวงมังเจ้าอ้วนตัวน้อยจึงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ จักรพรรดิปีศาจก่อนที่ฉันจะเกิดใหม่ฉันเป็นเพียงตัวละครตัวเล็กๆที่หนีจากอันตรายอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าฉันเป็นหนึ่งในขยะของสังคม นอกจากนี้หลังจากที่คุณเสียชีวิตแล้วเมืองลี้ภัยทั้ง9เมืองที่บิดาของคุณตั้งขึ้นก็ถูกแทนที่ด้วยเมืองอื่นๆ ด้วยเหตุนี้เพื่อที่จะพยายามเอาชีวิตรอดฉันจึงหนีไปที่อื่นแต่ก็เสียชีวิตอย่างน่าสลดใจในกระบวนการนี้ เมื่อได้ยินดังนั้นหวังหมางก็พยักหน้าช้าๆ ฉันเข้าใจ ติดตามพ่อของฉันและช่วยเขาเตรียมการ นอกจากนี้ถ้าคุณมีสิ่งใดต้องการคุณสามารถถามพ่อของฉันได้ เขาจะคอยดู สำหรับฉันฉันจะพยายามเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากที่สุดก่อนที่วันสิ้นโลกจะมาถึง เจ้าอ้วนตัวน้อยพยักหน้าแล้วหันไปจากผู้เฒ่าหวาง อย่างไรก็ตามวังหมางก็นึกถึงบางสิ่งที่สำคัญและถามว่า เดี๋ยวก่อน มีเวลาอีกนานแค่ไหนจนกว่าจะถึงวันสิ้นโลก เจ้าอ้วนคิดสักพักแล้วพูดตามตรงว่า น่าจะมาถึงภายใน6 เดือนนี้ ก่อนวันสิ้นโลกพระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่บนท้องฟ้าทุกวัน ผ่านไปครึ่งปีก็มาถึง หลังจากแยกแยะข้อมูลนี้แล้วในที่สุดแวงมังก็รู้ว่าเขาต้องทำอะไรและพยักหน้าเพื่อระบุว่าพวกเขาสามารถออกไปได้ จากนั้นผู้เฒ่าหวางก็นำเจ้าอ้วนตัวน้อยออกจากถ้ำ หลังจากที่พวกเขาจากไปหวังหมางก็ขมวดคิ้ว ยังเหลือเวลาครึ่งปีอีกเหรอ จุดจุดจุด เลขที่ ไม่น่าจะเกินครึ่งปีนะ ท้ายที่สุดแล้วพระอาทิตย์และพระจันทร์ก็ปรากฏบนท้องฟ้าด้วยกันมาระยะหนึ่งแล้ว อาจจะเกือบ1 เดือนเต็ม ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่มีเวลา6 เดือนอย่างแน่นอน ในขณะนี้เสียงของระบบดังขึ้นอีกครั้ง ติง ยินดีด้วย ภารกิจเสร็จสิ้น ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ1 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับโชคบวก6 แม้ว่าเขาจะกังวลแต่แวงมังก็รู้สึกขบขันกับสิ่งนี้ เจ้าอ้วนตัวน้อยก็พอใจอย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามเมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็สมเหตุสมผลท้ายที่สุดแล้วเจ้าอ้วนตัวน้อยแทบจะไม่สามารถยึดติดกับชีวิตได้ในชีวิตที่แล้ว และในชีวิตปัจจุบันของเขาก็ไร้พลังเช่นกัน ดังนั้นการสนองความปรารถนาของเขาจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไป จุดจุดจุดตอนนี้เขารู้สึกภูมิใจเล็กน้อยที่แม้แต่ผู้กลับชาติมาเกิดก็ยังต้องพึ่งพาเขา นี่เป็นการพิสูจน์ว่าวังหอมั่งยังโชคดีอีกด้วย แน่นอนว่าความปรารถนาของแวงมังที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โดยผิวเผินหวังหอมั่งไม่ได้เข้าถึงคำพูดของเจ้าอ้วนตัวน้อยมากนักก่อนหน้านี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาค่อนข้างสับสน ท้ายที่สุดแล้วมันเกี่ยวข้องกับความตายและอนาคตของเขา บ้าเอ๋ย ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะไม่มีใครฆ่าฉันได้ แค่รอดู ระบบ เริ่มต้นวิวัฒนาการ ติ๊ง หากค่าวิวัฒนาการ 10 ล้านสำเร็จแล้ว วิวัฒนาการเริ่มต้น บทที่ 203 เป้าหมายใหม่ หลังจากนั้นไม่นานหวังหมางก็หมดสติไปตามปกติเมื่อเขาตื่นขึ้นมาดูเหมือนว่าความกว้างของร่างกายของเขายังคงเหมือนเดิมอีกครั้งในครั้งนี้ นอกเหนือจากนี้ทุกอย่างแข็งแกร่งขึ้นหรือหนักขึ้น จากนั้นเขาก็คิดถึงความตายที่ทำนายไว้ และสงสัยว่าเขาสูญเสียไปได้อย่างไร ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นคนที่มีระบบ นี่คือข้อได้เปรียบเฉพาะตัวของเขา อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่เขาจะได้บดบังความแข็งแกร่งของตัวเองในอนาคตที่เสียชีวิตไป เขามีเวลา 5 เดือนในการทำเช่นนี้ ระบบแสดงข้อมูลสถานะของฉัน พิธีกร วังหมาง ประเภท งูหลามกระทิงเปลวไฟสีดำ สถานะ ผู้ใหญ่ การเพาะปลูก 4,800 ปี รูปร่าง ยาว 104 เมตร กว้าง 8.3 เมตร หนัก 170,000 กิโลกรัม ความแข็งแกร่งการต่อสู้ แรงกัด 170,000 กิโลกรัม ความเร็ว 97 กิโลเมตร ชั่วโมง ทักษะ การพัวพันความตาย พิษกัดกร่อน การอำพรางผิวหนัง ตัวถังเหล็ก การรักษาตัวเองขั้นสูง การหายใจใต้น้ำ ความโกรธแค้นกระหายเลือด การข่มขู่สัตว์ร้ายนับไม่ถ้วน การหดตัวด้วยความปรารถนา พลังศักดิ์สิทธิ์ การเป็นทาสของราชา ผนึกควบคุมวิญญาณ เปลวไฟสีดำที่ร่วงหล่น การฟื้นฟู โดเมนหนักน้ำลึกลับ โพรงดิน ปีก พิเศษ พื้นที่เก็บข้อมูล การตรวจจับข้อมูล การ์ดวิวัฒนาการ 90% x1 การ์ดวิวัฒนาการ 80% อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์ฟรี x1 วงล้อแห่งโชคลาภที่กำหนด x2 กาชาขั้นสูง x1 กาชาระดับกลาง x3 วงล้อแห่งโชคลาภแบบสุ่ม x2 หีบสมบัติทองคำ x1 คู่มือฝ่ามือเหล็ก ห้างสรรพสินค้า เปิดใช้งานแล้ว ค่าโชค 66 สูงกว่าค่าเฉลี่ย มูลค่าวิวัฒนาการ เศษ 9 ล้านส่วน 20 ล้าน เมื่อเห็นความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง วังหมางก็ยืนยันว่าความกว้างของเขาส่งผลต่อความเร็วของเขา นอกเหนือจากนั้นน้ำหนักและแรงกัดของเขาเพิ่มขึ้นมากที่สุด นอกจากนี้ตอนนี้เขามีอายุเพียง 1,200 ปีในการฝึกฝนเท่านั้นก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นจักรพรรดิอสูรที่แท้จริง เมื่อคิดเช่นนี้เขาสงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นหรือไม่ นี่จึงกลายเป็นเป้าหมายของเขา เพื่อก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดิปีศาจก่อนวันสิ้นโลก ด้วยความจริงที่ว่าเขาพัฒนาได้ค่อนข้างเร็ว เขารู้สึกว่านี่เป็นไปได้จริงๆ ในขณะนี้วังหอม่างก็จำได้ว่าเขายังมีราชาโสมที่เขายังไม่ได้กิน อย่างไรก็ตามเมื่อเขารวบรวมมูลค่าวิวัฒนาการจำนวนมหาศาลที่เขาต้องมีในการพัฒนาอีกครั้ง เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ นี่เป็นเพราะว่าสมบัติธรรมดาธรรมดาแบบนี้ตอนนี้หายากมากและในระดับของเขา จะช่วยเสริมพลังได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากเป็นกรณีนี้เขาอาจจะเก็บไว้ให้พ่อของเขาใช้ครั้งต่อไปเช่นกัน รู้สึกพอใจกับความก้าวหน้าของเขา หวังหอมั่งจึงย่อตัวลงและเตรียมพร้อมที่จะออกไปตรวจสอบอาณาเขตของเขา เป็นเวลานานแล้วนับตั้งแต่ที่เขาลาดตระเวนดินแดนของเขาครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะสามารถทำได้แวงมังก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ราชาผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากมองไปด้านข้างแล้วในที่สุดแวงมังก็สังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเดินเข้าไปในถ้ำ หวังหอมั่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่ได้เห็นฮันนี่แบดเจอร์มาหลายวันแล้ว และเชื่อว่ามันจากไปแล้ว เมื่อเร็วๆนี้คุณไปอยู่ที่ไหนมา หวังหมางถามด้วยความสนใจ ฮันนี่แบดเจอร์เกาหัวแล้วพูดด้วยความเขินอายว่า ฝ่าบาทข้าพระองค์ ไปหาเผ่าพันธุ์ของข้าพระองค์เอง แต่แล้วฉันก็รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถสื่อสารกับฉันได้ หวังหอมั่งสามารถอ่านระหว่างบรรทัดได้ตามธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงยิ้มและพูดว่า ฉันเข้าใจแล้วฉันคิดว่าคุณไปแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งนี้ฮันนี่แบดเจอร์ก็สาบานทันทีว่า ฝ่าบาทอย่ากังวลเลยฉันจะติดตามคุณตลอดไป โอ้ ผู้ชายคนนี้อ่านหนังสือในห้องเก่งมาก หวังหมางพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ฉันจะออกไปเดินเล่น ด้วยเหตุนี้หวังหอมั่งจึงขยับร่างอันใหญ่โตของเขาและออกจากถ้ำ ในขณะนี้มันเป็นช่วงบ่ายข้างนอกและวังหอมั่งใช้เวลาของเขาในการลาดตระเวนอาณาเขตของเขาและเดินไปรอบๆ หลังจากนั้นวังหมางก็ไปที่อ่างเก็บน้ำเพื่อตรวจสอบ ดูเหมือนว่าทุกอย่างเป็นไปตามลำดับ ตามที่เต่าเฒ่ากล่าวไว้ทุกอย่างเรียบร้อยดีและเขาสัญญาว่าจะแจ้งให้แวงมังทราบหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ดังนั้นหลังจากเที่ยวชมดินแดนแล้ว วังหมางที่ไม่มีอะไรทำก็กลับเข้าไปในถ้ำ เขาตัดสินใจที่จะจัดการกับสมบัติและสิ่งของทั้งหมดที่เขาได้รับมาก่อนและเปลี่ยนพวกมันให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น บางทีเขาอาจจะพัฒนาได้มากขึ้นไปอีก เมื่อคิดเช่นนี้หวังหมางจึงตัดสินใจเปิดหีบสมบัติทองคำก่อน ระบบเปิดหีบสมบัติทองคำ ติ๊ง ยินดีด้วย เปิดหีบสมบัติทองคำสำเร็จแล้ว ติ๊ง ยินดีด้วย ได้รับแล้ว จุดจุดจุด บทที่ 204 การเก็บเกี่ยว ตอนที่ 1 ติ๊ง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 100,000 ติ๊ง ยินดีด้วย ได้รับคันเบ็ดคุณภาพสูง X1 ติ๊ง ยินดีด้วย ได้รับอเวนทาดอร์แล้ว ติ๊ง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการถึง 400,000 ติ๊ง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ 500,000 วังหมางพูดไม่ออก คุณค่าของวิวัฒนาการนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่เขาจะทำอะไรกับอเวนทาดอร์และคันเบ็ดล่ะ แม่งเอ๋ย เขาตกปลาตายแล้ว ไม่มีทางที่เขาจะทำซ้ำความล้มเหลวนั้น นอกจากนี้เมื่ออายุ 18 ปีพ่อของเขาได้ซื้อรถสปอร์ตให้เขา อย่างไรก็ตามวังหมางไม่ได้สนใจรถสปอร์ตมากนัก ก่อนเกิดใหม่สิ่งที่เขารักมากที่สุดคือการตกปลา ในทางกลับกันรถสปอร์ตที่พ่อของเขามอบให้นั้นยังคงนั่งอยู่ในโรงรถซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น พูดตามตรงแวงมังรู้สึกค่อนข้างผิดหวังกับการดึงออกมาจากหีบสมบัตินี้ เขาหวังว่าจะได้รับมูลค่าวิวัฒนาการอย่างน้อย 2-3 ล้าน ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ต่างกับรางวัลที่เขาได้รับจากกาชาระดับกลางครั้งล่าสุด มูลค่าโชคเพิ่มอีก 6 เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นหรือ เมื่อคิดเช่นนี้หวังหอมั่งก็ยิ่งสับสนมากขึ้นไปอีก เขาไม่เข้าใจว่าค่าโชคของเขาทำงานหรือคำนวณอย่างไร ไม่ว่าในกรณีใดนี่เป็นเพียงรายการแรกและแวงมังเชื่อว่าโชคของเขาจะดีขึ้นเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงกัดฟันอีกครั้งและพึมพำระบบเปิดกาชาระดับกลาง ติง ยินดีด้วย เปิดกาชาระดับกลางได้สำเร็จ ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ1 ล้าน ดวงตาของแวงมังสว่างขึ้น นี่เป็นสัญญาณที่ดี ในที่สุดค่าโชคของเขาก็เริ่มมีผล ติง ยินดีด้วย ได้รับน้ำหอมชาเรล X1 ปรัชนีปรัชนีปรัชนี ท่านระบบกรุณาพูดตลกให้พอด้วย ฉันเป็นงูฉันจะทำอย่างไรกับน้ำหอม อย่างน้อยก็ทำโคโลนแทน เฮ้อ ลืมมันซะ ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ2 ล้าน ตอนนี้แวงแมนกำลังประสบกับรถไฟเหาะแห่งอารมณ์ ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ1 ล้าน ในที่สุดแวงมังก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกการเก็บเกี่ยวจากกาชะ ระดับกลางนี้ชดเชยการสูญเสียก่อนหน้านี้ของเขา อย่างไรก็ตามเขายังคงต้องการมูลค่าวิวัฒนาการ6 ล้านเพื่อพัฒนาอีกครั้ง สิ่งนี้ควรจะทำได้เขารู้สึกเขายังคงมีกาชาและ Wheel of Fortune ให้ใช้ ระบบกาชาระดับกลางอีกอัน ติง ยินดีด้วย เปิดกาชาระดับกลางได้สำเร็จ ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ2 ล้าน ยาฮู ไม่เลวไม่เลว เขาเริ่มต้นได้ดีอีกครั้ง ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ2 ล้าน โอ้พระเจ้า ท่านระบบคุณเก่งที่สุด ทำต่อไป ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ1 ล้าน ติง ยินดีด้วย ได้รับมูลค่าวิวัฒนาการ500,000เอ๊ะ เขามีค่าวิวัฒนาการถึง500,000จากการพัฒนาอีกครั้ง ใกล้มากแต่ก็ไกลมาก ไม่เป็นไร เขายังมีอีก จุดจุดจุดที่ถูกกล่าวว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ ระบบเปิดกาชาระดับกลางตัวสุดท้าย ติง ยินดีด้วย เปิดกาชาระดับกลางได้สำเร็จ ติง ยินดีด้วย ได้รับแล้ว